2 ปีมานี่ทางกรมศุลกากรก็ได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องสำนักงานด่านพรมแดน แล้วก็อาคารตรวจสินค้าอาคารผู้โดยสารเพื่อรองรับการนำเข้าส่งออกทั้งสินค้าและผู้คนสัญจรไปมาระหว่างเขตแดนตรงนี้ ก็พร้อมที่จะบริการทั้งหมด เพียงแต่ว่าติดสถานการณ์โควิด 2-3 ปีที่ผ่านมามีการอนุญาตผ่อนผันให้เป็นบางคราว ก็ยังมีปริมาณการนำเข้าส่งออกไม่มาก เพราะด้วยข้อจำกัดตรงนั้น ทีนี้ถ้าเกิดสถานการณ์ทางโควิดผ่อนคลายขึ้นแล้วทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยได้มีคำสั่งของผู้ว่าให้เปิดด่านจุดผ่านแดนถาวรตรงพุน้ำร้อนเนี่ยเพื่อรองรับการนำเข้าส่งออกเสมอเหมือนกลับมาปกติแล้ว ทางภาคราชการก็พร้อมซึ่งเป็นการให้เปิดตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นมา แต่เนื่องด้วยติดปัญหาเงื่อนไขละเอียดอ่อนทางด้านการเมืองของฝั่งพม่าเป็นหลัก การเคลื่อนไหวในเรื่องการขนย้ายสินค้าหรือผู้คนก็เลยยังต้องชะลอไปก่อนถ้า มีการขับเคลื่อนหรือทางฝั่งพม่ามีการนิ่งแล้วในเรื่องความแน่นอนในด้านทางการเมือง ก็จะต้องเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญให้กิจกรรมที่เดินทางเข้าออกรวมทั้งสินค้าและคนและรวมถึงการกิจกรรมที่ต่อเนื่องการค้าขายแรงงานมันก็จะต้องเข้ามาในทางนี้ก็จะทำให้ตรงนี้เพิ่มศักยภาพในภาพรวม ก็หวังว่าภายในไม่นานเนี่ยนะคงต้องเจรจาหรือหาข้อสรุปที่ลงตัวแล้วก็อำนวยความสะดวกหรือว่าสนับสนุนในเรื่องการค้าขายให้มันสะดวกยิ่งขึ้น อย่างที่ประชาชนเขาอยากจะให้เป็นทั้งสองประเทศนะครับ
ก่อนหน้ามีโควิดเนี่ยเราโต 100% ทุกปีนะถ้าดูตามตัวเลขที่ท่านไปดูได้เลยนะครับเพราะว่าเราเปิดเป็นด่านมาเดี๋ยวก็จะมีการค้าขายที่โตขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีการบริโภคการสัญจรที่มากขึ้นพอเจอโควิดไปเนี่ยต้องเรียนว่านั่นคือสิ่งชะลอตัวแต่ถ้าไปดูตัวเลขคือเราไม่โตแต่เราก็ไม่ได้ลด นะครับแต่ขณะนี้ต้องเรียนว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยเส้นทางสัญจรไม่ค่อยดีแต่มีการประกาศเปิดด่านตอนหน้าฝนมาเนี่ยซึ่งโอเคการสัญจรก็จะยังเป็นช่วงที่เป็นอุปสรรคอยู่ทางฝั่งโน้นกับฝั่งนี้มีการเจรจากันจนแล้วเสร็จนะครับก็น่าจะเปิดกลับมาเป็นปกติพอเปิดกลับมาเป็นปกติเนี่ยก็น่าจะเกิดการเติบโตในทันทีที่เราจะเห็นภาพชัดนะครับเพราะว่าเรามองว่าการบริโภคหรือการสัญจรเนี่ยมันเคยเกิดอยู่แล้วหลังจากที่มีการเจรจาหรือทางรัฐบาลได้ให้เงินกู้สร้างถนน กับทางเมียนมาเรียบร้อยแล้วตามโครงการที่เห็นทางรัฐบาลก็ได้เตรียมการไว้เกือบเสร็จแล้วครับตรงนั้นจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเพิ่มมูลค่าเป็นหลายสิบเท่าอันนี้เป็นด่านที่ออกแบบมาโดยผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาหมดแล้วครับแล้วโมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่ด่านศุลกากรทั้งประเทศไทยจะเกิดใหม่จะเป็นอย่างนี้หมดแล้วก็ด่านเก่าที่เกิดปัญหาถ้ามีพื้นที่ก่อสร้างใหม่ก็จะใช้โมเดลอย่างนี้เกิดหมดจะไปเห็นได้แต่ตอนนี้มีสร้างอย่างนี้ที่อรัญประเทศกับสะเดา ถนนเส้นนี้ถนนไปทวายเนี่ย จะเป็นถนนเชื่อม East West Corridor ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วที่ผมคุยว่าด่านเริ่มมีสินค้าของผ่านแดน ผ่านแดนคือไปประเทศที่ 3 เลย เป็นสินค้าเกษตรหรือสินค้าตามโรงงานของประเทศจีนหรือประเทศต่างๆที่ไปลงทุนไว้ เขาก็เริ่มที่จะมาที่ด่านเรา คือเราเป็นศูนย์กระจายศูนย์สินค้าที่จะกระจายในอาเซียน โดยมีเราเป็นศูนย์กลางก็คือจากตะวันตก ก็คือประเทศพม่า เข้ามาทางกาญจนบุรีไปออกทางกัมพูชาไปถึงเวียดนาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลคาดหวังแล้วก็ลงทุนมาเพื่อให้เกิดเรื่องนี้ ก็จะเห็นได้ชัดว่าหลังจากที่ด่านประกาศแล้วถึงแม้จะมีโควิด ก็มีสินค้าประเภทนี้มาแล้ว นะครับ ก็คือมีไปแหลมฉบังแล้ว มีไปเวียดนามแล้ว มีไปเวียดนามด้วย แล้วก็มีไปจีนแล้วครับ ที่เข้ามาทางด่านนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็น traffic แหละโลจิสติกจากบริษัทต่างๆที่เคยอยู่แหลมฉบังอยู่ด่านต่างๆก็เริ่มมาที่ด่านนี้ เพื่อที่จะมา connection ไว้ในกรณีที่ตัวเองมีลูกค้า